คุณผู้ฟังครับเราอยู่ด้วยกันที่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรมน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์มหาวิทยาลัยเพื่อสังคมของผู้ประกอบการนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับในวันนี้ในรายการของเรานะครับหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องนิสิตที่อยู่ในการดูแลนะครับของอาจารย์ที่ปรึกษาจากผลงานรองชนะเลิศการออกแบบแอปพลิเคชันเกม Herbpiness – Farm นั่นเองนะครับเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมการใช้สมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานในการดูแลสุขภาพตนเองของประชาชนก่อนสูงวัยในจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศกันมานะครับจากการประกวดผลงานนวัตกรรมนิสิตระดับปริญญาตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งในวันนี้ครับเรามีโอกาสดีที่มาพูดคุยกับบทบาทของอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่สองท่านด้วยกันนะครับที่ดูแลน้องๆนิสิตของเรากันด้วยนะครับวันนี้ครับเรามาพูดคุยกันกับอาจารย์ทั้งสองท่านครับไม่ว่าจะเป็นท่านดรอนุสราศรีหนาถนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์นพวรรณวัชรพุทธครับอาจารย์ประจำสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับตอนนี้ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านอยู่กับผมในการบันทึกเสียงสัมภาษณ์ตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับในส่วนแรกเลยนะครับต้องถามถึงอาจารย์ทั้งสองท่านเลยครับว่าความรู้สึกที่นิสิตในที่ปรึกษาได้รับผลงานรองชนะเลิศในครั้งนี้มาอาจารย์ทั้งสองท่านมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ อาจารย์ทุกท่านนะคะ ในสาขารวมถึงในคณะค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากค่ะ ที่นิสิตได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกค่ะ ที่ทางสาขาได้ตัดสินใจส่งนิสิตเข้าร่วมประกวดค่ะ เอ่อ เวทีนี้นะคะ ก็ถือเป็นอีกเวทีหนึ่งที่เป็นเวทีที่ดีค่ะ ที่เปิดโอกาสให้นิสิตได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ แล้วก็ได้นำข้อเสนอแนะที่ได้จากท่านกรรมการเนี่ยค่ะ กลับมาปรับปรุงในการสร้างนวัตกรรมต่อไปค่ะ
ท่านอาจารย์นพวรรณแล้วครับรู้สึกไงบ้างครับในเบื้องต้นครับ
ค่ะ ก็จริงๆก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับนิสิตทั้งสองท่านค่ะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ ในการประกวดครั้งนี้ค่ะ ก็ถือว่ารางวัลที่นิสิตได้รับในครั้งนี้นะคะ ก็คือนิสิตก็มีความตั้งใจค่ะ แล้วก็พยายามอย่างมากนะคะ ในการแข่งขันหรือกับแล้วก็ประกวดในครั้งนี้ค่ะ ก็ถือว่านิสิตก็จะได้รับความรู้ใหม่ๆค่ะ แล้วก็ข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการนะคะ ไปปรับใช้นะคะกับงานของตนเองค่ะ แล้วก็นิสิตก็ยังได้ถือว่าได้เปิดประสบการณ์ค่ะในการแข่งขันนะคะ แล้วก็เป็นก็แล้วก็ถือว่างานนี้ค่ะ เป็นการสร้างโอกาสนะคะที่ดีให้แก่นิสิตค่ะ อีกทั้งนิสิตก็จะได้รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจค่ะ ที่ได้รับรางวัล แล้วก็สามารถสร้างชื่อเสียงนะคะ ให้กับทางสาขาแล้วก็คณะค่ะ
ครับอาจารย์ทั้งสองท่านครับเหตุผลที่เลือกนิสิตสองคนนี้มาประกวดผลงานนวัตกรรมนิสิตในครั้งนี้เนี่ยเรามีอะไรในการเลือกนิสิตของเรากันบ้างไหมฮะ
ค่ะ จริงๆก็โดยโดยตัวส่วนตัวก็คือเป็นที่ปรึกษานะคะ วิทยานิพนธ์กับ อ่า ของนิสิตอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราก็เห็นถึงศักยภาพอะค่ะของนิสิตทั้งสองคนค่ะว่าในในระหว่างกระบวนการการทำงานวิจัยเนี่ยนิสิตมีความตั้งใจค่ะ แล้วก็มีการกระตือรือร้นค่ะในการทำงานวิจัยเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็เล็งเห็นว่าในงานของนิสิตเนี่ย ก็มีประโยชน์ค่ะที่จะสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดนะคะเป็นนวัตกรรมได้ค่ะ โดยก่อนหน้านี้ก็ได้มีการคุยกับนิสิตค่ะว่างานวิจัยที่นิสิตได้รับผลมาเนี่ยนิสิตมีแนวคิดหรือว่าอยากจะเสนอไอเดียอะไรบ้างค่ะในการพัฒนางานวิจัยของตนเองค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็มองต่อว่างานวิจัยของนิสิตเนี่ยจะไปสร้างประโยชน์อะไรค่ะให้กับการดูแลสุขภาพของชุมชนอ่ะสุขภาพของประชาชนนะคะก่อนสูงวัยค่ะซึ่งนิสิตก็ได้มีการนำเสนอไอเดียต่างๆนะคะให้อาจารย์ที่ปรึกษา รับทราบค่ะแล้วก็กลายมาเป็นการพัฒนาเป็นนวัตกรรมต้นแบบ เอ่อ Herbpiness Farm ขึ้นมาค่ะ
อืม ครับ ท่านอาจารย์อนุสราล่ะครับ
ค่ะจริงๆก็คล้ายๆกับของอาจารย์นพวรรณค่ะ คือน้องๆทั้งสองคนเนี่ยเอ่อเป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงในด้านการทำวิจัยนะคะ แล้วก็ผลงานของน้องๆเนี่ยน่าจะนำไปพัฒนาต่อยอดได้ค่ะ จริงๆตอนนี้เอ่อวิจัยนะคะก็ยังเป็นโครงร่างไอเดียนวัตกรรมอยู่นะคะ ก็ยังต้องเอ่อมีอีกหลายๆรุ่นเข้ามาทำต่อพัฒนาต่อยอดค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องถามถึงกันเลยนะครับว่า ในมุมมองของอาจารย์ทั้งสองท่านเองคิดว่าการที่นิสิตจะออกแบบผลงานนวัตกรรมต่างๆออกมาได้สำเร็จนะฮะ แล้วก็เข้าสู่การประกวดเนี่ยจนได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการเนี่ยจะต้องอาศัยการเรียนรู้ในเรื่องไหนบ้างครับ อย่างน้อยเนี่ยต้อง ต้องมีเรื่องของผลงานวิจัยมันต้องชัดก่อนไหมฮะ หรือว่ามันต้องมีไอเดียอะไรเจ๋งๆก่อนใช่ไหมถึงจะแบบประสบผลสำเร็จได้ขนาดนี้ในมุมมองของอาจารย์สองท่านมองยังไงบ้างครับ
ค่ะเอ่อน้องๆก็ต้องมีการเรียนรู้ในกระบวนการทำวิจัยก่อนค่ะ อย่างแรกเลย แล้วก็มีทักษะในการสืบค้นข้อมูล การตั้งโจทย์ ตั้งสมมติฐาน การออกแบบเครื่องมือในการวิจัยค่ะ จากนั้นก็นำไปทดสอบสมมติฐาน แล้วก็นำมาสู่การสรุป แล้วก็อภิปรายผลค่ะ แล้วก็มาพัฒนาต่อยอดจนมาเป็นเอ่อไอเดียนวัตกรรมออกมาค่ะ
ท่านอาจารย์นพวรรณมีอะไรเสริมไหมครับ
ร่างแบบนวัตกรรมนะคะที่ได้เนี่ย คือจริงๆนิสิตนะคะก็มองเห็นถึงปัญหาค่ะของ ประชาชนนะคะก่อนสูงวัยค่ะว่าจากผลงานวิจัยของเราเนี่ยเราพบว่าประชาชนก่อนสูงวัยนะคะในจังหวัดพิษณุโลกนะคะที่เป็นพื้นที่ที่เราได้ทำการศึกษาเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่ประชาชนเนี่ย มีความรู้นะคะเกี่ยวกับ การใช้สมุนไพรค่ะแต่ว่าในเรื่องของพฤติกรรมการใช้ค่ะ คือประชาชนเนี่ยยังไม่ใช้ นะคะยังไม่เลือกที่จะใช้สมุนไพรค่ะในการดูแลสุขภาพค่ะซึ่งปัญหาตรงนี้ค่ะเราก็เลยเล็งเห็นว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรล่ะที่จะ ให้ประชาชนก่อนสูงวัยเนี่ย สามารถที่จะเข้าถึงนะคะเข้าถึงความรู้ ต่างๆเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องค่ะ จนนำมาสู่ อ่า การเป็นร่างรูปแบบไอเดียค่ะ ของการทำเกมครั้งนี้ค่ะ
เห็นน้องที่เป็นตัวแทนของทีมเนี่ยบอกว่าในการนำเสนอเนี่ยในในวันที่เขามีการประกวดเนี่ยก็ให้เวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นเองเนี่ยแล้วก็เรื่องข้อมูลตรงนี้ของเราก็มีเยอะผลงานวิจัยก็มีทั้งห้าบทอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์คิดว่าการที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยมาทำได้เพียงแค่ห้านาทีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากไหมครับในมุมมองของอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาเองพยายามที่จะขมวดปมอะไรให้กับน้องนิสิตบ้างไหมครับ
ก็จริงๆได้คุยกับนิสิตอะค่ะถึงแนวทางการนำเสนอค่ะว่าเราจะต้องนำเสนอประเด็นอะไรนะคะ ที่สำคัญของงานวิจัยเราเนี่ยว่างานของเราเนี่ยปัญหานะคะ ส่วนใหญ่การทำงานวิจัยเนี่ยเราจะมองเห็นปัญหาก่อนนะคะ ว่าปัญหาของเราเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ เช่นในณ ณ ปัจจุบันนี้ค่ะ ก็คือตามกระทรวงของ อ่านโยบายของสาธารณสุขค่ะ ก็คือเขามีการสนับสนุนนะคะ ให้ประชาชนใช้สมุนไพรนะคะ แต่ว่าในในณปัจจุบันเนี่ยคนไทยส่วนมากค่ะยังไม่ยอมรับนะคะ ในการใช้สมุนไพรไทยค่ะ เพราะเขาถือว่าเป็นอ่าอาจจะหนึ่งเลยนะคะ ขาดความรู้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สองก็คือการที่เขาจะหาสมุนไพรใช้เนี่ย บางทีเขาไม่ทราบว่าวิธีการใช้ใช้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พยายามที่จะให้เด็กนำเสนอนะคะ ให้เห็นถึงว่าสมุนไพรเนี่ย อ่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ที่สามารถใช้ได้นะคะ แล้วสองปัญหาที่เราเห็นอีกก็คือว่าในเขตพื้นที่สุขภาพของเราค่ะ ในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย ก็คือมีจำนวนประชากรผู้สูงวัยเนี่ย อ่าสูงเป็นอันดับสองนะคะ รองจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็น Data ที่เราโชว์ให้คณะกรรมการเห็นว่าจำนวนประชากรที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็ยิ่งมีความสำคัญค่ะ ที่เราจะต้อง อ่าพยายามส่งเสริมนะคะ ความรู้ในประชากรกลุ่มนี้ให้เข้าถึงการใช้สมุนไพรที่ถูกต้องค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยนะครับตรงนี้ก็เลยต้องขออนุญาตขอถามเป็นข้อมูลความรู้ครับถ้าหากว่าเราเจาะมาในกลุ่มของประชาชนก่อนสูงวัยเนี่ยนะครับเราควรจะให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพตนเองในเรื่องไหนกันบ้างครับเพราะว่าจากข้อมูลตรงนี้ก็อย่างที่อาจารย์ทั้งสองท่านได้ให้ข้อมูลว่าเรื่องของพฤติกรรมการใช้เนี่ยประชาชนยังไม่เลือกใช้สมุนไพรเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยเขาเขาจะต้องเริ่มต้นที่ตรงไหนกันก่อนดีอะครับเพื่อที่จะให้เขาเห็นความสำคัญในการที่จะการเลือกใช้สมุนไพรของเราตรงนี้ครับอาจารย์
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขออธิบายก่อนนะคะ ว่าประชาชนก่อนสูงวัยอะค่ะ ก็จะต้องเป็นผู้นะคะ ที่มีอายุนะคะ อยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นกลุ่ม Pre-aging ค่ะ ซึ่ง เอ่อ กลุ่มวัยนี้ค่ะ จริงๆแล้วจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า เอ่อ เป็นกลุ่มวัยที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะ ก่อนการเป็นผู้สูงวัยอย่างสมบูรณ์ค่ะ ก็จะจริงๆแล้วการดูแลสุขภาพของประชาประชาชนในกลุ่มวัยนี้ค่ะ จริงๆอ่ะถ้าตัวตัวเองมองเนี่ยอาจจะมองว่า เอ่อการดูแลเรื่องของการรับประทานอาหารค่ะ ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยนะคะในการดูแลสุขภาพของกลุ่มคนวัยนี้ได้ค่ะ เพราะว่าในในทางการแพทย์ในทางการแพทย์แผนไทยค่ะเราค่ะ เราก็จะมองว่าการรับประทานอาหารนั้นนะคะ ก็คือถือว่าเป็นยาค่ะ
อืม
อาหารทุกชนิดถือว่าเป็นยาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรต่างๆค่ะ ที่นำมาปรุงอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถือว่าเป็นยาได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างถ้าการรับประทานสมุนไพรในแต่ละมื้อค่ะ จริงๆ อย่างถ้าเราปรุงอาหารในในหนึ่งชนิดอะค่ะ ควรที่จะมีสมุนไพรประกอบอย่างน้อยหนึ่งตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกขิงข่าตะไคร้อย่างเงี้ยค่ะ หรือใบกะเพราใบโหระพาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพืชผักสวนครัวค่ะ ที่สามารถหาได้ทั่วไปตามท้องถิ่นของเราอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในที่นี้ค่ะ การรับประทานอาหารเนี่ยก็จะต้องรับประทานให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เพื่อไม่ให้ก่อไม่ให้เกิดโรคค่ะ เพราะเราจะเห็นได้ว่าในทุกทุกวันนี้ค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของประชาชนส่วนใหญ่ค่ะ ก็ล้วนมาจากการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสมค่ะ ทั้งนี้จากการบริโภคอาหารที่มันมากเกินไปนะคะ หรือไม่พอดีเนี่ย มันก็จะทำให้ผู้ประชากรก่อนสูงวัยเหล่านี้ค่ะ สามารถเป็นโรคเรื้อรังได้ค่ะ ซึ่งโรคเรื้อรังที่เราเห็นในณปัจจุบันนี้ค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานนะคะ โรคความดันโลหิตสูงนะคะ หรือโรคหัวใจและก็โรคหลอดเลือดค่ะ ซึ่งจากโรคต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันก็จะส่งผลทำให้กลุ่มประชากรก่อนสูงวัยเนี่ยสามารถเสียชีวิตก่อนวัยได้ค่ะ
ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านมองยังไงบ้างไหมครับ ถ้าหากว่ามองในกลุ่มของคนที่อยู่ในช่วงของประชาชนก่อนสูงวัย อย่างที่อาจารย์บอกไว้คือช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับ แล้วก็เรามีการออกแบบแอปพลิเคชันเกมตรงนี้เนี่ย คือ คือจริงๆแล้วคือเราออกแบบแอปพลิเคชันเกมที่เป็นแนวคิดตรงนี้มาเนี่ย คือเราก็เชื่อว่าคนกลุ่มนี้เขา เขาน่าจะให้ความสนใจกับแอปพลิเคชันนี้ไหมครับ หรือว่าบางทีคนกลุ่มอื่นๆก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์นี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้สมุนไพรได้เลยก่อนอายุนี้ก็ได้ อาจารย์ทั้งสองท่านมองตรงนี้ยังไงบ้างไหมครับ
ก็จริงๆมองถึงกลุ่มกลุ่มวัยช่วงอึอ่านอกจากวัยก่อนสูงวัยค่ะ แล้วก็มองถึงกลุ่มคนวัยทำงานนะคะ หรือวัยรุ่นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าจริงๆการพัฒนาเป็นในรูปแบบของเกมเนี่ย เรามองว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนช่วงไหนนะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้ค่ะ แล้วก็มองว่าการพัฒนาสื่อที่มันสามารถเข้าถึงได้นะคะ แล้วก็มีความสนุกเนี่ย สามารถที่จะเล่นเพื่อให้เกิดประโยชน์เนี่ย มันเหมาะค่ะ เหมาะสมที่จะเอาไปใช้เสริมสร้างนะคะ การรับรู้การใช้สมุนไพรในทุกกลุ่มทุกวัยได้ค่ะ
ครับ เพราะว่าไหนๆก็เล่นเกมแล้วนอกจากสนุกสนานแล้วเนี่ยนะครับ บางทีเราก็อาจจะได้ไอเดียหรือว่าความคิดจากเกมที่เราเล่นเนี่ยไปทำพวกอาหารการกินที่มันมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นให้กับเราได้ แล้วก็คนในครอบครัวของเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับอาจารย์ครับ ในฐานะที่เป็นอาจารย์ผู้สอนในสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ของทางคณะสาธารณสุขศาสตร์ครับ อาจารย์ทั้งสองท่านเองมีความมุ่งหวังหรือว่ามีเป้าหมายอย่างไรบ้างไหมครับกับนิสิตที่จบสาขานี้ไป เอ่อ ต้องเป็นคนที่คิดนวัตกรรมได้อย่างเดียวไหม หรือว่าน่าจะมีอย่างอื่นด้วยจากคนที่จบในสาขานี้ปิดท้ายได้เลยครับ
ค่ะสำหรับเป้าหมายของสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะบัณฑิตที่จบไปจากเราค่ะจะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมค่ะสามารถนำองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยมาใช้ในการดูแลสุขภาพของประชาชนค่ะรวมไปถึงการสร้างงานวิจัยเพื่อสร้างหลักฐานเชิงประจักษ์แล้วก็สร้างนวัตกรรมสุขภาพค่ะแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตนเองแล้วก็วิชาชีพอยู่เสมอและที่สำคัญเลยก็ต้องทำงานร่วมกับสหวิชาชีพได้ค่ะ
ท่านอาจารย์นพวรรณมีส่วนไหนเสริมไหมครับ
ก็ก็มุ่งหวังนะคะว่านิสิตนะคะที่จบจากหลักสูตรไปนะคะก็ จะเป็นกำลังสำคัญนะคะในการพัฒนานะคะต่อยอดองค์ความรู้นะคะทางการ แพทย์แผนไทยนะคะให้เป็นที่ยอมรับนะคะไม่ว่าจะเป็น ใน ยอมรับกับสหวิชาชีพนะคะหรือว่ายอมรับระดับ นานาชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเขาจะต้องมีการพัฒนาวิชาชีพของเราให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ก็ถือว่าสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของทางคณะของเรานะครับ ที่ก็พยายามที่จะมุ่งหวังให้การด้าน ด้านสาธารณสุขของเราเนี่ยนะครับ ไปถึงในระดับอาเซียนเลยก็ว่าได้อยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับทางรายการสุขกายสบายใจและคุณผู้ฟังนะครับ ต้องขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับ ท่านดร.อนุสรา สีหนาทนะครับ แล้วก็อาจารย์นพวรรณ วัชรพุทธนะครับ อาจารย์ประจำสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ที่ดูแลทำให้น้องๆของเราได้ผลงานรองชนะเลิศกับการออกแบบแอปพลิเคชันเกม Herbpiness – Farm นะครับ ในการส่งเสริมพฤติกรรมการใช้สมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานในการดูแลสุขภาพของตนเองของประชาชนก่อนสูงวัยในจังหวัดพิษณุโลกกันมาด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปก็คงจะมีน้องๆนิสิตท่านอื่นๆนะครับ มาช่วยเติมเต็มมาต่อยอดให้แอปพลิเคชันนี้เนี่ยนะครับ มีชีวิตขึ้นมาแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ